ปิ่นนี่ฉันเป็นแม่แกนะ
แบบเนี้ยเรียกว่าแม่เหรอ เรียก
ไว้มาอีกนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
แหม ไม่ขาดสายเลยนะแม่
จ้ะ ลูกสาวแม่เนี่ย ยิ่งโตยิ่งสวยนะเนี่ย
แหมแม่ว่ามันได้ใครมาล่ะมันก็ได้แม่มาไง
จำไว้นะลูกเรามีรูปร่างหน้าตาเป็นทรัพย์ ไว้ใช้หากิน หาคนรวยๆแก่ๆยิ่งแก่ มันจะได้ตายเร็วๆ เราจะได้เอาสมบัติมันมาใช้
เข้าใจแล้วจ้ะแม่ฉันน่ะใช้ความสวยที่แม่ให้มาเนี่ยไปหลอกล่อพวกผู้ชายหน้าโง่ตัณหากับ
พวกเนี้ยมันชอบแบบนี้แหละ เราอะต้องออดอ้อนมันให้เยอะๆนะลูกนะ
วันนี้สวยนะเนี่ย
ธรรมดาแหละลูกแม่ก็สวย แม่กับลูกเนาะ
เมื่อกี้ชื่ออะไรอะ
ราคาตามนี้นะคะ ค่ะ ไว้เจอกันนะ อ๋อแค่นี้ก่อนนะคะพอดีลูกสาวมาค่ะ
แม่ นี่พี่ชิดไงจ๊ะคนที่ฉันเคยเล่าให้แม่ฟังไง
อ๋อ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
แม่ปิ่นนี่ยังดูไม่แก่เลยนะครับ
ปากหวานนะเนี่ยพูดให้คนแก่ดีใจ
ผมพูดจริงๆนะครับคุณแม่
เชิญนั่งจ้ะ
ขอบคุณครับ
พี่นั่งตรงนี้เลย อ๋อเดี๋ยวปิ่นไปเอาผลไม้กับน้ำมาให้กินนะ รอก่อนนะ
ชิดทำงานอะไรจ๊ะ
ผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับ
แล้วพ่อแม่ล่ะ
พ่อแม่ผมทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ
อืม
มาแล้วจ้า
ทำ
นี่ผลไม้กับน้ำนะ เออ คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
พอดีแม่ถามชิดทำงานอะไรธุรกิจอะไรนะจ๊ะ
ทานสิคะอันเนี้ยหวานมากเลยนะ
ขอชิมหน่อยนะ
รอบหน้าจัดหนักๆเลยนะครับ
จ้ะ
อุ๊ยน่ารักที่สุดเลย
อ้าว
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ามาหาปิ่นเหรอวันเนี้ยปิ่นไม่อยู่จ้ะ
อ๋อเปล่าหรอกครับ ผมจะมาหาแม่แหละครับ
นี่
พอดีผมซื้อขนมมาฝากนะครับ เจ้านี้อร่อยมากนะครับแม่
อร่อยจริงเหรอจ๊ะ
เออ ต้องลองชิมดูนะครับ
งั้นแม่ขอชิมหน่อยนะ ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะชีต คิดถึงแม่ละสิ
ใช่ครับแม่ แม่ครับ วันนี้ผมไปหาได้ไหมเอ่ย
มาสิจ๊ะ ใครจะว่าอะไรล่ะ
ปิ่นยังไม่กลับจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ยังจ้ะ รีบๆมาล่ะ แม่จะรอ
คิดถึงจังเลยครับ
แม่ก็คิดถึงจ้า
แม่กับชินทำอะไรกันอะ
ปิ่นฟังพี่ก่อนนะ
ปิ่น มันไม่ได้เป็นอย่างที่แกคิดนะ
แม่ ต่อจะกินใครก็ได้นะ แต่มันต้องไม่ใช่คนของหนูสิ
ปิ่น นี่ฉันเป็นแม่แกนะ
แบบเนี้ยไม่เรียกว่าแม่หรอก พี่ชิดเสร็จยังอะ ไหนบอกว่าจะมาเอาเงินเฉยๆไง
มาเอาเงิน ชิด นี่แกหลอกพวกฉันเหรอ
อีโง่ มึงคิดเหรอ กูจะเอาคนอย่างมึงอะ แก่ก็แก่ หยาบก็หยาบ
มึงด่าแม่กูเหรอ มึงตกมากูตกกลับนะเว้ย
มึงก็อีกคน อีควาย พวกมึงคิดได้ไงอะว่ากูจะเอามึงจริงๆจังๆอะ
ไปกันเถอะพี่รำคาญ
กูไปทำอะไรให้มึง มึงถึงได้มาทำกับกูแบบนี้
มึงทำลายครอบครัวกู
เออว่าวันนี้พี่ว่าจะกลับบ้านว่ะ
พี่ เชียง แกเป็นอะไรอะ
บ้านมันติดหมอนวดอะมันขายบ้านขายรถแล้วอะมันทำร้ายร่างกายหนูด้วย
พวกมึงต้องชดใช้ มึงอย่าคิดว่ามึงเก่ง สามารถดูดเงินผู้ชายรวยๆได้ คงไม่มีผู้ชายคนไหนอะ เอานางบำเลอแบบมึง แล้วก็มึง ไปทำพันหรอก ต่อให้พวกมึงสองตัวเนี่ย พยายามตอแหลขนาดไหน เขาก็ไม่รักมึง จำไว้